สำหรับท่านที่อยู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้ในด้านการงาน จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่ จะทำให้ท่านพบกับความสำเร็จอย่างง่ายดาย ท่านจงตั้งใจทำงานนี้ให้ดี ท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต เพราะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ ในด้านการเงินในช่วงนี้ก็ดีกว่าเดิม เรียกว่าพอมีพอใช้ไม่เหมือนแต่ก่อนนี้ สำหรับท่านที่อยู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้ดวงดาวพระอาทิตย์จะย้าย ในวันที่ 14 สิงหาคมเป็นต้นไป จนไปถึงวันที่ 16 กันยายน ในช่วงระยะนี้ชาวราศีมังกร เป็นช่วงที่ท่านจะคาดหวัง ได้ในทุกๆเรื่องส่วนมากจะเป็นเรื่องการงาน และการเงิน จะแลดูโดดเด่นจะทำอะไร ก็จะเป็นผลสำเร็จดี โอกาสดีๆก็จะมีมาหาท่าน จะมีคนเขามาเอางานมาให้ ช่วงนี้ จะมีคนไว้ใจเรามากขึ้น และจะมีคนคอยช่วยเหลือตัวเราอยู่ ท่านที่อยู่ในราศีมังกร ความคิดความขยันในช่วงนี้รู้สึกว่า เราพร้อมที่จะทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไร ขอให้ท่านตั้งใจทำให้เต็มที่ เพราะงานจะนำเอาสิ่งดีๆมาให้ ในเมื่อท่านทำสำเร็จเสร็จแล้วจะมีคนชื่นชมท่านมาก ท่านจะแลดูเด่นและเป็นคนที่น่าเชื่อถือมาก ถ้าท่านอยากจะทำอะไรก็ให้รีบทำเลย หรือจะ เป็นในด้านการค้าขายก็ให้รีบทำเลย จะมีหน้าร้านหรือจะวิ่งขาย หรือว่าจะขายทางออนไลน์ก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้ ในด้านการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีรายได้มากขึ้น อาจจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง แต่ท่านก็อาจจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้ง ก็เพราะการงานของท่านนี่แหละ ช่วงนี้ท่านที่อยู่ในราศี มังกรจะเหนื่อยหน่อย จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาอีก แต่ก็ไม่เป็นไร ท่านก็ทำได้สำเร็จตามที่คาดหวังไว้ ในด้านความรัก ชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ท่านจะได้เจอกับความรักที่แท้จริงภายในเดือนนี้ คนรัก นี่ เขามา จะมีศักยภาพ หรือว่ามีทัศนนิสัย ตรงกัน ก็จะอยู่ด้วยกันได้ สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้ว ก็จะรักกัน มากขึ้น จะคอยเอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน ในด้านสุขภาพพรานามัยก็ต้องคอยระมัดระวัง อาจจะมีปากมีเถียง กันอย่าง ไม่มากนักแต่ก็ต้องใจเย็นๆเอาไว้ และอีกอย่างหนึ่งท่านที่อยู่ในราศีมังกร อย่าเพิ่งท้อแท้จน เบื่อหน่าย เราต้องหันหน้ามาสู้กับชีวิต และต่อไปก็จะดีขึ้นเอง ในด้านโชคลาภ ก็มีบ้างแต่ก็ไม่มากนัก ท่านยังคงได้ลาภเล็กๆน้อยๆไปก่อน แต่พอถึงเดือน กันยายนท่านจะ มีลาภก้อนโต ท่านอาจจะได้จากพี่น้องหรือเจ้านายเก่าๆ จะทำให้ท่าน ได้รับโชคได้อย่างดี ในด้านเคราะห์อาจจะมีบ้าง ให้คอยระมัดระวัง ภัยอันตรายรอบๆตัว อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ให้ท่านใส่บาตร ทำทานปล่อยสัตว์น้ำปล่อยสัตว์บก จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน สำหรับชาวราศีมังกร ให้ ระวังเนื้อระวังตัวกันไว้บ้างก็ดีในช่วงนี้ ครับคลิปนี้ถ้าเป็นที่พอใจ ในการรับฟังแล้วก็โปรดกดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่ๆก็จะได้มาเจอกันอีกทีครับ